ขายฝาก บางทีเราไม่สามารถเช็คข้อมูลเชิงลึกของผู้ขายฝากได้เราเป็นผู้ซื้อฝากก็จะเกิดปัญหาในอนาคตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับชื่อนกนะครับ ครับก็เป็นสถาบันการเงินครับแล้วก็ส่วนตัวก็ที่เกี่ยวข้องทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์เป็น developer ครับ อยากอัปเดตข้อมูลใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะมีวิทยากรภาคตอนเย็นด้วยเป็นเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องปปงสนใจครับก็อยากมาอัปเดตข้อมูลแล้วก็แชร์ข้อมูลกันว่าใครเคยเจออะไรมาบ้างแล้วก็พอไปถึงกระบวนการยุติธรรมแล้วมีแนวทางจบลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะมีเหมือนกันอย่างเช่นกรณีขายฝากบางทีเราไม่สามารถเช็คข้อมูลเชิงลึกของผู้ขายฝากได้เราเป็นผู้ซื้อฝากก็จะเกิดปัญหาในอนาคตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้อะไรเยอะวิทยากรเต็มที่กับพวกเราครับก็ใช้เวลาได้คุ้มค่าข้อมูลครบครอบคลุมสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจหรือมีเงินเก็บตอนนี้แล้วอยากจะลงทุนเป็นอีกทางเลือกที่น่าลงทุนนะครับก็ได้มีความเข้าใจและได้อัปเดตกฎหมายได้แชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับ วิทยากรน่ารักครับ